เตรียมพร้อมสำหรับคลื่นแห่งแสงครั้งต่อไป ในปี 2023 สวัสดีเพื่อนๆ สุขสันต์เดือนเมษายน ในเดือนนี้จะมีแสงทะลุทะลวงโลกมากมาย และสิ่งนี้จะมีผลอย่างมากต่อมนุษยชาติ อาจมีช่วงเวลาที่เหนื่อยจริงๆ ซึ่งสิ่งต่างๆรู้สึกแปลกๆในใจ แต่โปรดทราบว่าทั้งหมดนี้สนับสนุนขั้นตอนต่อไปของการเดินทางเชิงวิวัฒนาการของเรา สำหรับหลายๆคน แสงที่ส่องเข้ามาสู่ประสบการณ์ส่วนตัวและส่วนรวมของเรา จะรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพลังงานในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ได้นำพาอารมณ์และประสบการณ์ส่วนใหญ่ พบว่าท้าทายในการนำทาง ในฐานะที่เป็นคนเข้าใจความรู้สึก และอ่อนไหว สิ่งสำคัญคือเราต้องปรับตัวให้เข้ากับศูนย์กลางของเรา และค้นหาความสมดุลภายใน การเชื่อมต่อกับศูนย์ของเรา จะช่วยให้มั่นใจได้ว่าเราจะขี่คลื่นของแสง ที่เข้าสู่ร่างกาย ร่างกายพลังงาน และจิตใจของเราได้ง่ายขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ต่อไปนี้คือ วิธีที่อ่อนโยนบางอย่าง ที่เราสามารถเชื่อมต่อกับศูนย์กลางของเรา และรู้สึกสมดุลมากขึ้น เพื่อเตรียมตัวเราให้พร้อม รับการจมอยู่ในคลื่นของพลังงานแสงที่เข้ามา นั่งสมาธิ หาเวลาดูแล รับรู้ และให้เกียรติตัวเองทุกวัน ร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ เล่นทุกวัน เต้นรำ เพลิดเพลินกับแสงแดด วิ่งอย่างอิสระในทุ่งหญ้า ระบายสี หัวเราะ และอื่นๆ ที่ให้ชีวิตแก่เรา โอบกอด และแบ่งปันแสงสว่างผ่านการกระทำที่มีน้ำใจ ละทิ้งความจำเป็นในการคิดทุกอย่างออกไป และปล่อยการวิเคราะห์ที่มากเกินไป แสดงความขอบคุณ ใช้เวลาระลึกว่าเราเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อชีวิตอย่างไร เราไม่ต้องตอบสนองโดยอัตโนมัติหรือในทันที กินอาหารที่ให้ชีวิต บำรุงร่างกายและจิตใจ ใช้เวลาในธรรมชาติและกับสัตว์ที่อ่อนโยน มีเวลาหายใจอย่างมีสติตลอดทั้งวัน มีหลายวิธีในการรู้สึกเชื่อมโยงกับศูนย์ของเรา แต่สิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้น นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง สิ่งสำคัญคือ เราต้องนึกถึงการวางตัวเราให้อยู่ในกระแสพลังงานที่สูงขึ้นบ่อยๆ ตลอดทั้งเดือนนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าเราเปิดรับพลังงานแสงที่เข้ามาสู่ประสบการณ์ส่วนตัวและส่วนรวมของเรา การปรับแกนหลัก ขณะที่เราเคลื่อนผ่านฤดูกาลปัจจุบันของการเดินทางส่วนตัวและส่วนรวม โลกมนุษยชาติทั้งหมด ระบบของโลกทั้งหมด และทุกสิ่งในระหว่างนั้นกำลังประสบกับการปรับเปลี่ยนแกนหลัก การปรับแกนหลักนี้กำลังนำมาสู่พื้นผิว และช่วยให้เราจัดการกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา รวมถึงทุกสิ่งที่ไม่ได้รับใช้มวลมนุษยชาติอีกต่อไป ไทม์ไลน์ใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งนำมนุษยชาติมารวมกัน ในรูปแบบที่ผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณ ผู้เอาใจใส่ ผู้รักษา และผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณอื่นๆ อาจได้เห็นเพียงแวบเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ อาจเป็นเรื่องง่ายที่จะจมอยู่กับเสียงอึกกระทึกและความกลัว โดยรวมที่รู้สึกว่าเผชิญหน้าขณะนี้ เนื่องจากส่วนเสริมใหม่นี้ทำให้เกิดความสับสน และความโกลาหลสำหรับหลายๆคน สิ่งสำคัญคือ ต้องจำไว้ว่านี่เป็นเรื่องปกติของกระบวนการปลุกพลัง เช่นเดียวกับหลายคนที่ตื่นขึ้นแล้ว ต้องผ่านการเดินทางของตัวเอง เพื่อไปสู่การรับรู้ที่ขยายใหญ่ขึ้น ที่พวกเขามีในปัจจุบัน สิ่งสำคัญคือต้องให้เกียรติการเดินทางของผู้ที่เพิ่งเริ่มตื่น ในตอนนี้ไม่ว่าบางครั้งอาจรู้สึกท้าทายเพียงใด ขณะนี้เราอยู่บนไทม์ไลน์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเปิดโอกาสให้เราสร้างความเป็นจริง ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ความจริงที่ตั้งอยู่บนหลักการที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ แทนที่จะเป็นเพียงไม่กี่คนเท่านั้น หลักการเหล่านี้รวมถึงความเมตตา ความเคารพต่อทุกชีวิต และโลกของเรา ความเห็นอกเห็นใจ สันติภาพ ความยุติธรรม ชุมชน ความสามัคคี และความเจริญรุ่งเรืองสำหรับทุกคน กุญแจสำคัญในการช่วยให้จิตใจอยู่กับความเป็นจริงใหม่นี้ คือเพียงแค่ให้มันรู้ว่ามันจะไม่สูญเสียอะไรไปจากการเปิดรับสิ่งใหม่ แต่มันจะได้รับผลประโยชน์มากมาย จิตใจมักจะพบความสบายใจในการหวนกลับไปเรียนรู้ นิสัยแห่งความสงสัย ความกังวล ความกลัว ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการป้องกันตนเอง ด้วยเหตุนี้เมื่อใดก็ตาม ที่มีมุมมองใหม่ๆ ปรากฏขึ้นในใจ ที่ขอให้ย้ายออกจากเขตความสะดวกสบายของตน ก็มักจะเข้าสู่โหมด การป้องกันและการต่อต้านการเปลี่ยนแปลง การทำจิตใจให้อ่อนโยน และขอบคุณที่พยายามป้องกันเรา ด้วยวิธีที่ดีที่สุด เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการช่วยให้จิตใจรู้สึกปลอดภัย ได้รับการยอมรับและเป็นที่รัก เมื่อจิตใจรู้สึกปลอดภัย รู้สึกเป็นเกียรติ เป็นที่รัก จิตใจจะเปิดกว้างมากขึ้น และเต็มใจที่จะเปิดรับมุมมองใหม่ ความเข้าใจ พฤติกรรม และนิสัยที่เคยคิดว่าไม่สบายใจ การมีความอ่อนโยนต่อจิตใจ เมื่อฝึกฝนนานพอ จะช่วยให้เราก้าวข้าม การต่อต้านปฏิกิริยาของจิตใจก่อนหน้านี้ได้ เมื่อเราแสดงความรัก ความเอ็นดูแก่จิต ในที่สุดมันก็จะแสดงออกมาแบบเดียวกับเรา เพียงแต่ต้องเรียนรู้วิธีการทำสิ่งนั้นก่อน และปรารถนาให้เราเป็นแบบอย่าง เมื่อเราใช้วิธีการที่อ่อนโยนนี้ในการให้ความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และความเป็นห่วง จิตใจจะเริ่มรับแนวคิดใหม่ ข้อมูลเชิงลึก อุปนิสัย และวิธีของการดำรงอยู่ ที่สอดคล้องกับความเป็นจริงใหม่ ซึ่งไหลลื่นได้ง่ายกับเวอร์ชันที่ขยายออกมากที่สุดของตัวเราเอง ช่วงเวลาแห่งการรักษาเพื่อแผ่นดินแม่ หนึ่งในหัวข้อใหญ่ที่จะเกิดขึ้นบนไทม์ไลน์ใหม่นี้ คือการให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีของพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีกำลังพูดเสียงดังกับเรา ทำให้ไม่มีที่ว่างที่จะเดาข้อความข้อเสนอแนะของเธอเป็นครั้งที่สอง เธอกำลังแจ้งให้เราซึ่งเป็นลูกของเธอ รู้ว่าการบังคับสิ่งต่างๆ ที่ขัดต่อจังหวะธรรมชาติ และกระแสชีวิต เป็นสิ่งที่ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เมื่อมนุษยชาติหลุดพ้นจากวงล้อแห่งชีวิต ที่เติมพลังในการเอาชีวิตรอดของหนูแฮมสเตอร์ Mother Earth ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างโล่งอก และใช้เวลานี้เพื่อเยียวยาตนเอง ผู้ที่ไวต่อพลังงาน ก็สะท้อนความรู้สึกโล่งใจ เช่นเดียวกัน เมื่อเรารักษาร่างกาย และพลังงานทางจิตใจของเราเอง ในขณะที่พวกเราผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆ สู่การเยียวยาอย่างลึกซึ้ง ในตอนนี้ พี่น้องสตรี และพี่น้องของเราจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ยังไม่ตระหนักอย่างเต็มที่ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จะตื่นขึ้น และเข้าสู่สถานะของการรักษาที่ลึกซึ้ง สันติสุข และการเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ของการเยียวยาส่วนรวม ที่ลึกซึ้งและหล่อเลี้ยงนี้ ทางออกใหม่ๆ การประดิษฐ์และการเยียวยาแบบองค์รวมสำหรับเอกภาพ สันติภาพและความสมบูรณ์ของโลกจะถือกำเนิดขึ้น โลกกำลังตื่นขึ้นในอัตราที่ไม่สามารถเพิกเฉยหรือปฏิเสธได้อีกต่อไป แม้กระทั่งคนที่เหยียดหยามมากที่สุดก็ตาม นี่เป็นเวลาที่ผู้คนจำนวนมาก และผู้ที่อุทิศตนเพื่อสร้างเส้นทางจิตวิญญาณของพวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อนำประสบการณ์ส่วนรวมออกมา การปลอบประโลมผิดๆที่เราเคยพบโดยการเพิกเฉยและปฏิเสธ ความรู้สึกไม่สบายภายในของเราจะเปลี่ยนไปและสลายไปมากขึ้นเรื่อยๆ มีระดับของความสะดวกสบายที่มาพร้อมกับการมองไปทางอื่น เมื่อมันมาถึงสิ่งที่อาจประนีประนอมกับความชอบของเราสำหรับความรู้สึกปลอดภัยและรักษาสภาพที่เป็นอยู่ แต่เมื่อมองไปอีกทางหนึ่ง เราได้อนุญาตให้บุคคลเพียงไม่กี่คนตัดสินใจแทนเราทุกคนเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของเรา สิ่งนี้บั่นทอนความเป็นอยู่ของเราอย่างมาก และไม่มีความสะดวกสบายผิดๆอีกต่อไปในการสละอำนาจของเรา สิ่งที่เราเห็นในโลกขณะนี้เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจน ว่าระบบปิตาธิปไตยแบบเก่า ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของความกลัว การควบคุม การแบ่งแยก การอยู่รอด และลำดับชั้น ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้เหมือนในอดีตอีกต่อไป นี่เป็นเพียงการยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น มนุษยชาติกำลังตื่นขึ้น สู่ความจริงว่าเราเป็นใคร เมื่อเราเชื่อมโยงกับตนเอง เชื่อมโยงกันและกันมากขึ้น ในระดับใจถึงใจ มนุษยชาติกำลังตระหนักว่า ไม่ว่าภูมิหลัง วัฒนธรรม หรือชนชั้นทางสังคม เศรษฐกิจจะมาจากอะไรก็ตาม ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างเราจริงๆ นั่นเป็นเพียงภาพลวงตา สถานการณ์ปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ กำลังตอกย้ำสิ่งนี้อย่างมาก อุตสาหกรรมและองค์กรที่ดำเนินงานจากการขาดความซื่อสัตย์กำลังสูญเสียอำนาจและอิทธิพล และจะพบว่าพวกเขาต้องปิดหรือพัฒนาอย่างใดอย่างหนึ่ง มนุษยชาติเริ่มตระหนักมากขึ้นถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพของเรากับพระแม่ธรณี และเรากำลังดำเนินการเพื่อรักษาความสัมพันธ์ดังกล่าว มนุษยชาติเริ่มตระหนักถึงสถานะของความสัมพันธ์ของเรากับตัวเราและกับผู้อื่นมากขึ้น เราก็กำลังดำเนินการเพื่อรักษาความสัมพันธ์เหล่านั้นด้วย มนุษยชาติเริ่มตระหนักมากขึ้นว่า อาหารของเรามีแหล่งมาจากที่ใด และเรากำลังดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องกับจังหวะตามธรรมชาติของร่างกาย จิตใจ และโลกมากขึ้น ลูกตุ้มพลังงานกำลังแกว่งจากไม่กี่คนที่เลือกกลับไปยังมวลชนส่วนรวม ธุรกิจที่ใส่ใจและสื่อทางเลือกที่ยึดมั่นคุณธรรมกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ การแพทย์ทางเลือกแบบธรรมชาติ และการรักษาแบบองค์รวม และการปฏิบัติได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพมากไปกว่า แนวทางการแพทย์แผนตะวันตก มนุษยชาติกำลังตระหนักว่า การหมกมุ่นอยู่กับโลกแห่งวัตถุนั้นไม่สำคัญเท่าการสนับสนุนความรักซึ่งกันและกัน ในแบบที่บรรพชนที่อยู่ห่างไกลของเราอาจรู้จักเท่านั้น และอีกมากมาย ฟื้นฟูความยืดหยุ่น ในช่วงกลางถึงปลายเดือนเมษายน เราจะรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เราจะรู้สึกกล้าหาญ แข็งแกร่ง นี่จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการจัดการและงานใดๆที่รู้สึกท้าทายให้สำเร็จ พลังงานจะสนับสนุนความละเอียดและผลลัพธ์สูงสุดที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นไม่ว่างานจะเป็นอย่างไร ขอให้รู้ว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี นี่จะเป็นเวลาที่ดีในการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ความสัมพันธ์ และความพยายามที่สร้างสรรค์ในช่วงเวลานี้ จะมีการโฟกัสไปที่การสร้างอย่างมาก ดังนั้นอย่าลืมมองข้ามสิ่งสำคัญในชีวิตไป การมีความทะเยอทะยานและอยู่ในโหมดสร้างสรรค์นั้นยอดเยี่ยมมาก แต่พลังงานนั้นสามารถเติมเต็มและคงอยู่ได้มากขึ้น เมื่อเราใช้เวลาทุกวันเพื่อเพลิดเพลินกับความสุขที่เรียบง่ายในชีวิต สิ่งต่างๆ เช่น การเชื่อมต่อของคุณกับวิญญาณ เสียงนกร้อง ความสงบของทะเลสาบ หรือมหาสมุทรที่เงียบสงบ การตระหนักว่าลมหายใจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เชื่อมโยงคุณกับทุกสิ่งได้อย่างไร อ้อมกอดจากคนที่คุณรัก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต และหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรามากที่สุด เมื่อวิญญาณของเราได้รับอาหารอย่างสมบูรณ์ พลังงานของเราจะทำงานที่ 100% เราคือสันติภาพ เราเปิดกว้าง ชัดเจน มีแรงบันดาลใจ และพร้อมรับพรทั้งหมดที่จักรวาลเตรียมไว้ให้เรา ความใกล้ชิดและความรักในช่วงกลางถึงปลายเมษายน ความรักที่ใกล้ชิด แนบแน่น เย้ายวน จะตื่นขึ้นอีกครั้งในตัวเรา ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความรักที่ใกล้ชิดสำหรับตัวเรา เราไม่ได้พูดถึงความรักที่เห็นแก่ตัว แต่เป็นความรักที่เคารพ ซึ่งเรารับรู้ถึงพลังและความงามของจักรวาลในตัวเรา เมื่อความรักในตนเองนี้ได้รับการยึดเหนี่ยว และโอบกอดอย่างเต็มที่ มันจะเริ่มเรียกพันธมิตรอันศักดิ์สิทธิ์ และสนิทสนมกับคู่ชีวิตที่มีการสั่นสะเทือนสอดคล้องกับเรา สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่า เมื่อความรักที่เรามีต่อตนเองสิ้นสุดลงแล้ว ความรักที่เรามีต่อผู้อื่นก็ไม่จำเป็น ต้องมีเรื่องให้วุ่นวายและเจ็บปวดอีกต่อไป ความท้าทายกลายเป็นเรื่องง่ายที่จะย้ายไปรอบๆ ความรักรูปแบบนี้บริสุทธิ์ เรียบง่าย เบิกบาน และยืดหยุ่นได้ ในเดือนเมษายน ความเย้ายวนใจและความรักในตนเอง จะจุดประกายความรักที่คุณมีกับคนรักคนปัจจุบัน หรือถ้าคุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ มันก็จะเผยให้เห็นถึงคู่ครองคนใหม่ในชีวิตของคุณ สิ่งเดียวที่ขอจากคุณคือ การเปิดใจ และยึดมั่นอย่างเต็มที่ในการรักตัวเองเป็นอันดับความสำคัญของคุณ อย่างอื่นจะดูแลตัวเอง โดยรวมแล้วเดือนเมษายน จะเป็นเดือนที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว มีพลัง และเต็มไปด้วยกิจกรรม ที่จะมอบของขวัญใหม่ๆ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจ และเสริมพลังให้กับเราในรูปแบบที่ไม่ธรรมดา ขอแสดงความนับถือแด่สันติภาพและความรัก